ไอ้ยาแมนยูอยากติดปีกซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหมีข่าวว่าแมนยูครับพร้อมที่จะล่าตัวแฮร์รี่เคนครับในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะโอ้โหอยากจะติดปีกอยากได้แฮร์รี่เคนนะครับ มาฟังข่าวนี้กันหน่อยน่าสนใจมากๆนะอันนี้เป็นสื่ออย่าง Daily Mail นะครับสื่อจากอังกฤษนั่นแหละก็บอกว่าแมนยูเนี่ยได้วางแผนเซ็นสัญญาคว้าตัวแฮร์รี่เคนเลยกองหน้าของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเอามาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหอยากได้แฮร์รี่เคนว่าสั้น ทางด้านกุนซืออย่างเอริกเทนฮากต้องบอกว่าอยากได้กองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แหละและได้วางตัวแฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายในระดับท็อปเลยนะหลังจากที่อนาคตของเคนตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ แถมไม่พอรายงานบอกว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของแมนยูเริ่มตรวจสอบถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนแล้วนะแหล่งข่าวก็บอกนะว่าแฮร์รี่เคนก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซะอย่างนั้นนะครับ เคนในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับจะหมดสัญญากับไก่เดือยทองสเปอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แม้ว่าสเปอร์ต้องการขยายสัญญากับเคนออกไปแต่โอกาสในการโน้มน้าวให้เคนต่อสัญญาน่ะมีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ มันเลยทำให้แดเนียลเลวี่ครับประธานสโมสรสเปอร์เนี่ยอาจจะพิจารณาข้อเสนอปล่อยแฮร์รี่เคนเพื่อกันท่าเสียเขาไปแบบฟรีๆในปีหน้านะแต่ว่ายังไงก็ตามครับสเปอร์เนี่ยได้ประเมินค่าตัวของแฮร์รี่เคนไว้ขั้นต่ำที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับป้าสูงจริงๆเลยนะต้องบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะสำหรับทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะว่าเลวี่เนี่ยไม่อยากขายเคนให้กับคู่แข่งในประเทศเดียวกันมันมีเสือใต้บาเยิร์นแล้วก็เรอัลมาดริดก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยนะครับต้องบอกงี้ ครั้งก่อนเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเคยติดต่อหาเคนเพื่อหวังคว้าเขาเนี่ยไปร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ถอนทัพไปเนื่องจากไม่สู้ราคาที่มันแพงสุดหวูเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับแฮร์รี่เคนเขาได้ตั้งเป้าหมายที่จะทำลายสถิติดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเป็นที่เข้าใจกันว่าอยากค้าแข้งในอังกฤษต่อไปครับโดยตอนนี้เขายิงไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดประตูตามหลังเจ้าของสถิติตลอดกาลอย่างอลันเชียเลอร์อยู่ที่หกสิบสองประตูนะครับโอ้โห ต่อให้แฮร์รี่เคนจะมีอายุครบสามสิบปีในฤดูกาลหน้าครับแต่สิ่งนี้ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคครับเหมือนกับค่าตัวมหาศาลหลังจากทุ่มเงินสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์เซ็นสัญญากับพี่กราเสมวิโรจน์กับมิดฟิลด์วัยสามสิบปีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยระดับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้เลยนะครับแมนยูเองเนี่ยยังเคยเซ็นสัญญากับโรนัลโดในวัยสามสิบหกปีเมื่อสองปีก่อนละแล้วก็คว้าตัวโรบินฟานเพอร์ซี่ครับวัยยี่สิบเก้าปีในปีสองพันสิบสองอีกด้วยโดยเฉพาะฟานเพอร์ซี่ครับมีบทบาทสำคัญในการพาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องบอกงี้ แต่แฮร์รี่เคนก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวของแมนยูนะจะบอกให้พวกเขายังสนใจวิกตอร์โอซิมเฮนกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีของนาโปลีแล้วก็เบนจามินเซสโก้ครับหัวหอกวัยสิบเก้าปีของเรดบูลซาโบอีกด้วยนะครับโอ้โห ต้องมาตามข่าวนี้แหละครับแมนยูอยากได้แฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงพอมีความเป็นไปได้หรือเปล่าคอมเมนต์ก็มาให้ผมได้เลยฮะจัดมาเลยครับวารุ่น